ใหม่กว่านี้ก็ป้ายแดงแล้วครับ 4 ประตูยกสูง อีซูซุ ดีแม็ก เครื่อง 3.0 2024 โฉมใหม่ ไอเสมรถซิ่งจัดให้ครับ มา สวัสดีครับ พ่อกับไอเสมรถซิ่งคนหล่อคนเดิมคนดี วันนี้จัด All New หน้า 2024 4 ประตู เกียร์ออโต้ ตัวท็อป หน้าใหม่ของหายาก มาเบิ่งกันเลยครับ มาเบิ่งสภาพ ต้องบอกก่อนว่า สวยสุดติ่งกระดิ่งแมว เครื่อง 3,000 แผ่นเพจเดิมร่องแก้มเดิม ฝากระโปรงเดิมนะคันนี้มาจากไหนครับ มาจากจังหวัดชลบุรี รถคันนี้ลูกค้าเอามาแลก Ford Everest ไอเสมนะไอเสมก็เลยรับแลกเลยนะลูกค้าเปลี่ยนกับ Ford Everest ไปนะสวยมาก 3.0 ออโต้ยกสูง หน้าใหม่ เกียร์ออโต้ตัวท็อป หน้าจุงหน้าจอสวยกริบนะรถใหม่ต้องมี1.3 ล้าน ล้านต้นๆ วันนี้เอาไปในราคาพิเศษอย่างแน่นอน ไลเนอร์ไม่เคยผ่านการใช้งานนะตัว M คือตัวท็อปสุดนะมีตัว LDA ตัว Z ตัว ZP ตัว X Series ตัว M ตัว M คือตัวท็อปสุดของ Isuzu D-Max สวยงามนะเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมรับประกันว่าไม่มีเฉียว ไม่มีชน ไม่มีคว่ำลูกค้าอยากได้ 7 ที่นั่งก็เลยรับแลกไปนะเกียร์ออโต้เครื่อง 3,000 ด้วย ใหม่กริบพวงมาลัย multifunction สองข้าง สตาร์ทให้ฟัง โอ้ ไม่ 25,000 โลเอง 25,453 กิโลเมตร กุญแจรีโมทนะถุงกุญแจยังไม่แกะเลยดิใหม่มาก แอร์เย็นฉ่ำเม็ดองเม็ดอาร์คเดิม รับประกันว่ามีเฉียว ไม่มีชน ไม่มีคว่ำแอร์แบ็กตรงเสาก็มีนะรู้สึกน่าจะ6-7ลูกหรือเปล่านะใครรู้บอกทีนี่แอร์แบ็กตรงข้างเสาก็มี ใหม่มาก การันตีว่าไม่ชนไม่คว่ำเป็นรถบ้านแท้นะให้ดูจากถุงครอบหัวเบาะข้างหลัง ยังอยู่เลยเนี่ย ยังไม่ถอดเลยเนี่ย ใหม่มาก <coughs> ได้เบาะหนังด้วย เครื่องนิ่มๆครับ ขนาดเครื่อง 3,000 ยังโคตรนิ่มเลย ได้คันนี้เหมือนได้รถใหม่ป้ายแดง จะหาใหม่กว่านี้ ก็ต้องไปป้ายแดงแล้วครับ นะฟรีดาวน์ผ่อนหมื่นนิดๆออกรถ0 บาทส่งฟรีทั่วไทย ปี 23 24นะ ออกได้ทุกอาชีพมาหาไอ้เสมได้ครับ เกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเหตุไฮ่เหตุนาเหตุสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับ10 ล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงลอยตลาดนัดคลองถมประมง ทุกอาชีพฟรีดาวน์ผ่อน10,000ไอเสมรถซิ่งจัดให้เป็นกำลังใจให้ไอเสมแล้วก็ทีมงานพิมพ์คำว่าโคตรสุดโคตรสุดโคตรสุดไอเสมของแท้ไอเสมคนจริงไอเสมจัดให้ไอเสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน พี่น้องรับชมอยู่จากจังหวัดไหนคอมเมนต์บอกไอเสมด้วยนะจ๊ะ โคตรสุดเลยวัยรุ่น